เอาไม่อยู่เหรอ แผ่นยื่นให้ก็ยังไม่นี่กันเลย ไปไหนกันอ่ะ ฮะ เดี๋ยวนะ ยืนก่อนนะ
วางวางไว้เลย
ฮะ
วางไว้ตรงที่นี้นั่นแหละโอเค
เอา เดี๋ยวนะ
อยู่ฝั่งนี้
ฮะ
อยู่ฝั่งนี้ ยกขึ้น ดำไม่ใช่ละดำดำนะ จะนอนหรือเปล่า เอาวางเอาวางไป
เดี๋ยว
จะหักนะ
โอ้ยกแผ่นเฉยๆก็ไม่มีใครยก
ฮะ
ยกแผ่นเฉยๆก็ไม่มีใครมาอยู่ยกให้
เอาน็อตออกเอาน็อตออก
เรียกเขามาดิเดี๋ยวเขาก็มา ถ้าเขาไม่ยกก็เขาเหนื่อยเขาก็รอก่อนก็ได้มันจะหักอย่างนั้นน่ะ
ไว้มันไหม
รอเขามาแต่สายมือเขาอยู่กันมัน
เออรอเขามาก็ได้พัก
มันเป็นงานรีบ
พักหนึ่งก็ได้
รอให้เหงื่อแห้งหมดแล้ว
โหลดคลิปโหลดอะไรอยู่ก็รอเขาก่อน จ่าเอ็มไหนจ่าเอ็ม
ต้นนี้ ที่เหยียบมาแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยเด็กเนี้ย เนี่ย มันจะขาดกันนั่นน่ะ เอานะ
ดีนะไม่หักนะนั่นน่ะ
อย่าทักมันจะ
ดีไม่หักนะนั่นน่ะ
ลงเข้ามาเดี๋ยวคอมเมนต์ใต้คลิปเอง
เอาออกไม่ได้บ้าง
ลงมาใต้ลงไอ้ตรงคอมเมนต์เขาพูดเอง โอ้
ขึ้นอ้อยตางพอ
มาอย่างนี้ไหม
อืม
มันจะถูกองใจ
เออเอาปุ๊มันบานเนาะ
เออ
เอาปุ๊บานโซ
ไอ้วินเอาเฮ้ยมันถ่าย
เออจูนไปเนอะมันแม่ เออ เดี๋ยวแกจ้องบ้านประเด็น
ตางบางแรงนะ อ้อย
จะโตครับผมใช่
มาตีเอกฉันท์ที่หมูกระทะนะ
ขึ้นพิษหมองเลย คือว่าขึ้นพิษหมองเลย
เดินทางมาอะไร
แดดแดดลง
อืม
เนาะ โอ้ยมือตัดก็ไม่มีพี่ดำไปไหน ก็ไม่ได้ตัดเนาะ
เรา จำที่จะ
หากันมือแตกไหม ไม่ที่เสียดินซื่อ
อืมก็อมใส่กัน
เตรียมส่งแคทมานะครับผม
อืม
เอาเลยนะคะ
จะล่าเปล่า
เชราเชรา
พี่แพน
ต้องเบิดนั่นแหละครับ
ต้องเบิดนะเดิดเอาไปขึ้นเบิดเลย
จะขึ้นเชอร่าแล้วตอนนี้ จะขึ้นเชอร่าแล้ว
ได้รับนามตัวหน่อยครับ
เชอร่ามาแล้วพี่น้อง
ห่างฟ้าเลย
เชอร่าเชอร่า
เอาแฟนเก่ามืดไปไหน
ต้องแกะ
ยืมยืมซองแต่
ต้องแกะก่อนมีดอยู่เลยนะ
เออ ไอโฟนไทย
บอก
ไอโฟนไทยอ๋อ
มีดจะให้
ฮะ
ครับสามอ่ะ
เนาะตัดคลิปยังไงจะเข้ากันเป๊ะทั้งสองช่องเลยเอ้า
สองหรือสามมืด
เลยเชื่อ
โอ้พี่ไม่ต้องวัด ต้นตัวนั้นอยู่แล้ว
ไอ้ตัวต่อไปอ่ะ
เดี๋ยวก่อนฝั่งนี้เป็นเป็นหลังก่อนเป็นอะไร
ไอโฟนไทยบอก
มันไม่สนิทไม่ใช่เหรอตัวนั้น
เมียนต่างที่เราติ้งไอโฟน
ต้องเอาเส้นกลางนี่เป็นหลัก เมื่อวานก็เอาเส้นกลางตัวนี้เป็นหลักเลย
เราจะเข้าไปบ้านใช่ป่ะ
เออก็เลยเจ๊เบียร์ต่อบ้าน
อ๋อต่อบ้าน
ฮะ
เออเหมือนกับเราเธอจะ
แต่ก็เป็นบ้าน
แต่เมื่อยังจองบานคลิปแต่ทันเหตุการณ์อย่างกี้มาเด็กคนจะต่อ
นี่ต้องกินนี้ครับ
เออมาต่อจ้ะ
อืม
ของไทยเวเลย เอเชียไม่ได้เอง
ไม่เท่ากันด้วยซ้ำไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ไปยืน
อืม
อืม
อยู่ข้างหน้า
แผ่นข้างล่าง
เนี่ยเราก็เอาตามแล้วก็ตามแผ่นนี้เลย
แผ่นล่าง
เป็นต่อไป
มันถึงจะเท่ากัน
จะเสียเวลาจ้ะนะ
ถ้าถ้าไม่เอาตามแผ่นแบบนี้มันก็จะไม่เท่ากัน
แต่ยังข่าวด่วนเนี้ยลงคลิป เรียนบางๆเข้าใจอ่ะ
อืม อืม
เออเนี่ยจะไม่ต้องมันหยกยั่ว อ่ะ
โอ้โห อันเดียวด้วย
ยังยิ่งอันนี้ป่ะ
โอ้ไม่อยากให้มันก็เป็นผลิตแบบนี้
ยกไล่ตั้งเด้อ
ตัวเดียวใช่ไหม
ไม่เลยว่า
ตอนนี้เอาไหม
จะจะออมมันไหนเนาะ นี่
ทุกคนต้องมีส่วนร่วมทั้งหมด
ปัญหาแฟนบอกเดียว
เดี๋ยวพี่ตุ๊กกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะหักใช่ไหม
ยกไรตั้งนะพี่ยกไรตั้ง
ใช่
เก
เดี๋ยวเจงยกสองคนนะ
เก
ยกไรตั้งพี่
เก เกยี่
มาทีละแผ่นก่อน
ลุ้น ทุกคนลุ้น
ยก สองคนอย่าไปยกคนเดียว
คนเดียวก็ได้
หักแล้วลุงปราบตังเด้
มาเถียงคนทำเคยทำก่อสร้างไหมเนี่ย
หักแล้วหนึ่งนะเมื่อเช้า
ยกนี้นะครับยกอย่างนี้
ไม่เป็นไรทีละแผ่น นี้ได้ใช่ไหม
ไม่เป็นไรแผ่นละจุ๊บแผ่นละจุ๊บ
วางนี้ได้ใช่ไหม
ถ้าหักในหนึ่งจุ๊บ
ก็จะไอ้
เออหักก็หนึ่งจุ๊บ
คือดาคูตะตุใช่ไหม
นะ
คือดาคู อยู่ที่แคบ
ยัวตัวตุกเฮ้ย
เอานี่พี่
จุ๊บละห้าสิบบาทนะกาแฟจุ๊บละห้าสิบบาท
ก็โอ้ยยัวมันยัว
อุตส่าห์ใส่เสื้อโออิชิมาแล้วเนี่ยลุงวันนี้
ก็ บ้านเรายัวตุกแตรโอ้ย
ทำงานก่อสร้าง
เห็นไหมจ่าเอ็มบอกหนึ่งจุ๊บแล้วกาแฟห้าสิบบาทเลย ยังไม่เห็นเลย
ใครใครเป็นคนจ่าย
อ้าว ติดติดติดกาแฟแก้วหนึ่ง
จ่าแล้วจ่าย จ่าทำหัก
อันไหนกล้องปุ๊อยู่ไหน
ทีแรกไม่หักหรอกทีแรกอะพอบอกระวังระวังจ่าหักหักก๊อกเลยนาน
พอลองปุ๊บตก
จ่าตกใจหักเลย
ตามไม้ไปถ่ายคลิปด้วย
ผมยืมน็อตคนหนึ่งพี่
ตอนแรกไม่ตกใจหรอกไม่หัก
หยิบลอง
กล้องแดงอยู่ไหนเอาใส่ถุงกัน
โอ้อยู่ข้างล่าง
สีแดงที่บน
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมครับผม
เจมอยู่ข้างหลังพี่เอ็มเออเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังจับไป
ครับผม
กดดันช่างมากเลยอ่ะ ไม่ไม่รอคิวกดดันช่างมากเลย
อุปกรณ์
นี
สวัสดีครับ
่เรียบร้อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปปุ๊ เสือ ล่ำชุดเขียว
หมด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 
เป็นไงลำไยอร่อยไหม
อร่อยฮะมัน
ทุกคน
เนื้อมันแน่น
ทุกคนมีส่วนร่วม
ไม่เยอะแก ถ่ายรูปหน่อยได้
ครับ
ไปตรงเรือ
ไหม
เนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ยครับกล่องนี่พี่เอ็มไว้
ลุง ลุง
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
เอฟซีถ่ายลง
ครับ
ปูให้มา ปูให้มา
ครับ
อยู่สวีเดน
อ๋อครับผมจะถ่ายรูปใช่ไหมครับ
จ้า
ถ่ายรูปไหมเดี๋ยวนะ
สวัสดีค่ะคุณ
ปูนะ
สวัสดีค่ะ
ไปอยู่นานไหมแม่
เขียว
กี่ปี สวีเดน
ฮะ เกือบยี่สิบแล้ว
เกือบยี่สิบปี
นี่จะลง เฮียบอยว่า ไปไป ร้านปูกิโลนึง
อืม
มันไม่ใช่กิโล
เงยจะขึ้นไหม พี่จะขึ้นไหมเนี่ย
ประเทศไทยประเทศพม่า
ของพี่ไม่ต้องของพี่ไม่ต้องวัดผมจับไปทำจับน้ำของใครครับ
ขออนุญาต
ครับ
เดี๋ยวกล้องนะคะ หนึ่งสองสามค่ะ อีกภาพหนึ่งนะคะ หนึ่งสองสามค่ะ โอเคค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาท่านเดียวแล้วครับ
เชียงใหม่
มาคนเดียวเหรอ
ค่ะเชียงใหม่เขาขอเดี๋ยวขอป้าแล้วเขาไปลงแล้ว
ครับผม ยินดีครับ
เขาเขาว่าจะมา
พักพักที่ไหนครับ
จ๊ะ
พักที่ไหน
พักที่ ที่เปรี้ยวเขาอยู่อ่ะ ที่พักอ่ะ ตรงเยื้องๆผู้ใหญ่เหมา
เอาไว้ตรงนี้ได้ไหมเอาเก็บไว้ตรงนี้
ตัวพี่เทเสร็จเอาคืนเมื่อกี้ค่ะลุง น่าจะล้นกระเป๋าเขา
เอาเลย ตามสบายนะครับ
ก็เลยแบ่งไว้
ขอบพระคุณมากค่ะ
เอาน้ำเย็นมาให้เพื่อนหน่อย
ไม่ไม่มีแล้วค่ะมีแล้ว
อ๋อครับ
เอ่อคุณอนุวัฒน์
ต่ำลงไหม
ครับ
ต่ำลง
คุณอนุวัฒน์หล่อเนาะภูมิไม่ออกที่นี่
นี่ อีกพอ
จ้ะ
ที่นี่
พอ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 เอายิง
ค่ะตามสบายนะคะ
โอ้มันเข้าไปลึกเลยนะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะตามสบายค่ะ
ลงไปเยอะมากเลยนะ
บอกแกว่า
เฮ้ย
ฮะ
คุณอนุวัฒน์ยังหล่อเลยพุงก็ไม่ออก
เพราะแผ่นข้างล่างมันไม่ได้ระดับ
เยอะเลยอ่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ เดทล่าสุดนะคะตอนนี้เริ่มติดไม้ไม้ฝาเชื้อรานะคะ
คือไม่เอาตามลายเลย กลัวมันไม่เสมอบ่
โอ้
เช้าเพิ่งขึ้นได้ประมาณ
หืม
โค้งไม่ต่อ
โป่งลงบ่
โค้งขึ้น
เริ่มขึ้นครึ่งเท่ากันกับ
แล้วแผ่นนี้เป็นระดับครับ
อืมอ่ะ
ฝั่งด้านหน้าแล้วนะคะ จะเห็นทรงบ้านเป็นรูปเป็นร่าง ทรงจะออกมาสไตล์ไหนรูปแบบไหน
take care หน่อยเด้อ take care เพื่อนหน่อยเด้อ
เออเปิดไปน้ำเปิดไปน้ำ
น้ำน้ำหมดแล้วน้ำกินน้ำดื่มแล้ว
นะเอาเดี๋ยวไปเอา
เย็นน้ำเลย โทรศัพท์เลยเนาะ
เอาลงเอาลง
ครับลูก ว่าไงครับ ตอนนี้เหรอเย็นนี้หรือว่าตอนนี้ ได้ได้เดี๋ยวพ่อบอกมาถึงบ้านเลยนะ อ่าพี่โอมล่ะ โอเคครับ
แขนครับ ได้อยู่เนาะ
จ่าเอ็ม
จ้าแผ่นไหนผมเนี่ย
บอก บอกป้าแตนหน่อยทำกับข้าวให้ลูกหน่อย
ป้า
ยัง
ทำกับข้าวให้ลูก
เอา
ลูกหิวเขา
เอาหนูหิ้วเขา
โทรหาลูก
ป้าจะกินอะไรมันไม่มีอะไรมีผัดมักกะโรนีเนาะกินได้ไหม
ไข่เจียวไข่เจียวมีไหม
ไข่เจียวมีอยู่
เอาไข่เจียวดีกว่า
ไข่เจียวกับตำถั่วนะ อ๋อป้าเพิ่งไปตำมาใหม่ใช่ไหม
อืมทันตอนเนี้ย
อ๋อ ตำทำเตาทำเตา ตำถั่วได้ไหมป้า
ได้ได้เอาถั่วกับไข่เจียวมีใช่ไหม
น้ำเย็นเย็นมาแล้วจ้ะ
เอาถั่ว อ๋อตื่นกันแล้วเหรอเนี่ยบ่ายโมงสอง
เอาครึ่งเลยนะพี่
เอาเอาครึ่งครึ่งเลยนะ
พี่อ่ะ อืม
เสิร์ฟน้ำเย็นๆสัก
ไปพรุ่งนี้กันเอาไหนเนี่ย
แล้ว
มาอีกก็ได้นะ
เอาให้รอยต่อมันสวยกันนะมันไม่เท่ากันนะ
ถ้าเท่ากันก็ประมาณนี้แหละ
ว่ายิ่งทำไว้ยิ่งดี
ครับผม
มันก็จะขึ้นไปเรื่อย
เอาน้ำเย็นไหมครับผม
ตามลงพี่
ตามลง
น้ำเย็นไหมครับผม
เอาครับผมผมครับ
ยังเลยใช่ไหมครับ
อ้าวพอพอพอ
เอาเอาครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่
ครับผม
ได้ไหม
มันมีอะไรก็ไม่รู้
คุณไหมครับผม
มันเด้งเข้ามา
มันมันไม่ลงไป
ปูด้วยครับผม
ทันใจทันใจนี่แหละ
เอานี่ก่อน
ไม่ไม่ทันใจคือของของคนนี้
เอ็มดีเลย
ขอบคุณครับผม
ของห้าแสน
จ้าบล็อกเลยครับผม
ไม่เราจะมันจะบอกพี่แอนอยู่พี่แอน
ฮะ
บอกให้นั่นน่ะ เชื่อให้ทำไอ้ห้าแสน ไม่ต้องมีอะไรค้ำไม่มีอะไรค้ำเลยได้เลย พี่จะทำบ้านไง
สองคนจ้า
พี่ทำบ้านไม่ใช่อะไรแล้วก็ขอต้องต้อง
ลมลมเลย
เขาอ่ะต้องทำ
ฮะ ปิดเลย เปิดปิดเลยพี่
คนที่สวดมนต์เมื่อคืนนี้พี่อ้อจะให้ค่าขนมด้วย แล้วก็พี่อ้อจะทำรั้วให้ด้วย ก็ร่มเย็นเลย
จัดหน่อยจ้า แกงไหนกันเบิดแล้วจ้าบัตร แซ่บสวดๆอยู่